อาชีพเด็กของผมเนี่ยผมชอบเขียนนิยายสยองขวัญก็เกือบจะได้ตีพิมพ์หลายครั้งนะครับแต่ว่าติดตรงที่ว่าบอกอ่านทุกครั้งกลัวจนขี้เยี่ยวแตกตายไปหลายคนละ ห่วงว่านะคะเขาต้องเอาเรื่องของตัวเองไปเขียนแน่ๆเลยค่ะพวกเราไปรอแม่ที่อื่นเอาไหมะไปรอที่พังเขได้นะรอที่นี่แหละฮะรอที่นี่เออเออพวกเราอาจจะต้องขอตัวกลับก่อนนะคะเอาทำไมล่ะครับรังเกียดผมล่รฮะ คือว่าสามีดิฉันเสร็จธุระแล้วพวกเราก็เลยว่าจะออกไปตามหากันเลยอะค่ะอ๋อผมว่าทานข้าวเช้าที่นี่ก่อนดีกว่าไหมครับใส่ข้าวเน่าอะตีขนนอนมาถึงนี่เลยคือผมเนี่ยเตรียมอาหารไว้ต้อนรับคุณเป็นพิเศษนะ ทุกคนครับทุกคนทุกคนครับมีอะไรว่าไปคือเมื่อกี้ผมออกไปข้างนอกครับเพื่อจะเจอพี่บอลกับแดแต่ว่าเห็นรถเราเป็นอะไรไม่รู้ครับรถฮะไปดูสิครับรถเราก็มาดีๆอยู่เนี่เฮ้ย ไม so. ่เสายน้ำมันเบรกถูกตัดออกส่วนสายอย่างอื่นเนี no> uh ่ย กระโดดถอดออกหมดเลยอยู่ๆมันจะเป็นนี้ได้ไงมันต้องมีคนแกล้งเราแน่ๆเลยโอ๊ยแล้วแล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้ไงครับใจเย็นๆนะครับทุกคนผมใกล้ถึงละใกล้แล้ะผมมาแล้วคือผมว่านะคงจะเป็นไอพีมือเด็กบ้านสวนตรงข้ามนี่แหละครับไอ้เด็กคนนี้ชอบข้ามาแกล้งแบบนี้บ่อยๆลวครับ เด็กแถวนี้เขาแกล้งกันอย่างนี้เหรอไอเด็กคนนั้นเป็นใครพาฉันไปหาหน่อยสิโอ้ใจเย็นๆนะครับคุณเดี๋ยวผมจะให้คนของผมเนี่ยไปตามช่างมาซ่อมให้ช่างคนนี้เก่งครับซ่อมแป๊บเดียวก็คงจะกลับมาขับได้เหมือนเดิม มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยใช่เมื่อคืนน่ะดาวกับบอลก็ไม่ได้กลับมาถ้างั้นเดี๋ยวพวงไปตามหาดาวกับพี่บอลให้นะคะดูว่ามันแปลกๆนะเหมือนมีคนพยายามมให้พวกเราออกไปจากที่นี่ ก็เหมือนในโคนังเนี่พี่ดุ๋มที่เราไปคอหาดนั้นน่ะแล้วสุดท้ายอ่ะเราก็ออกจากที่นั่นไม่ได้เฮ้ยแล้วต้องจบไปไงอ่ะปริศนาทั้งหมดคลี่คลายแล้วอ้อทำไมกินใจจี๊จีกับบ้ากระตูนอยู่เนี่ยแต่ปู่ว่านะเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะไอ้ดำเกิงไอ่ะลองคิดดูสิขนาดเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะ ไอ้ดำเกิงมันไม่สทบสถานเลยแถมปู่เนี่ยนะแอบเห็นมันยิ้มเหมือนกับมันรู้ว่าสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นใช่และเมื่อเช้านะปู่แอบได้ยินไอ้อู๊ดกับไออีทเนี่ยมันคุยกันว่า ดำเกิงก็จัดหนักจัดเต็มจริงๆเลยพวกเราก็เลยต้องเหนื่อยเลยเนี่ยถ้าใครมาเห็นเข้าอ่ะคุณดำเกิงไม่ปล่อยไว้แน่เลยสงสารก็แต่เด็กนั่นแหละแล้วก็คุณบอลด้วยไม่น่าเข้ามาเห็นเลยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย อีถามว่าเสียงอะไรอ่ะอีถามหาใครไม่รู้เผื่อมีคนตอบโอ้ไอโง่จะบ้าหรือมปน่เนี่ยโง่ยังงี้เรียกโง่เหรอถ้าแบบนี้ไม่เรียกว่าโง่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรอ่ะโอ้ถ้าอูนไม่รู้อีก็ไม่รู้ว่าโง่คืออะไรถ้างั้นลองเรียกโง่ดูปะเออเรียกไอโง่ไปก่อนก็ได้ไอโง่ไอโง่ไอโง่ เอ้ยไอ้โง่ล้มโง่ไอ้โง่ไอ้โง่เอ้ยเราพี่ดาวกับพี่บอลเห็นอะไรเข้าวะหรือว่าหรือว่าบวกกับพี่ดาวตายแล้วเฮ้ยอย่าบิ้วอย่าบิ้วเราจะโดนแบบนั้นไหมพ่อโดนตายเราต้องช่วยพี่ดาวกับพี่บอลนะี่พวกเราอาจจะคิดกันไปเองหรือเปล่าใครเขาจะฆ่าแกงกันง่ายๆขนาดนี้ แต่ว่าเมื่อคืนอะเมื่อคืนตอนแดออกไปเข้าห้องน้ำอะเร็่ะแ,แ,แดอะเห็นคนงานสองคนท่าทางแปลก